สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์จาก รูปภาพนิ่งธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นรูปภาพที่สามารถเคลื่อนไหวได้ โดยการนำวิดีโอมาเป็นรูปโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะสอนให้ช้าลงละกัน มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าเสียงเบาไป แล้วก็ สอนเร็วไปตามไม่ทันอะไรเงี้ย ก็จะพยายามลด speed ลงนิดนึงนะคะ ก็เราก็เข้ามาที่โปรไฟล์ของเรานะคะ เข้ายังไง บางคนอาจจะเข้าหน้านี้ไม่เป็นนะคะ ก็เราก็จะมาสอนตั้งแต่เริ่มแรกกันเลยละกัน ก็เข้ามาหน้าตา Facebook หน้าหลักก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็ง่ายๆเลยละกัน จิ้มตรงที่รูปโปรไฟล์ก็จะเข้าไปถึงหน้านั้นแล้วนะคะ หน้าโปรไฟล์ของเรา ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือ เข้าตรงตัวตั้งค่านะคะ จิ้มไปที่ 3 ขีดทางด้านมุมบนขวามือนะคะ ถัดลงมาจากรูปคนที่มี 3 ขีดนะคะ อันนี้จะเป็นตัวตั้งค่านะคะ แล้วก็ จิ้มลงไปที่โปรไฟล์เราอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็ ที่รูปโปรไฟล์ของเราบนโทรศัพท์มือถือนะคะ บน PC ยังทำไม่ได้นะคะ แก้ไข แล้วก็เลือกถ่ายวิดีโอใหม่ก็ได้ เลือกวิดีโอส่วนตัวที่มี ในแกลเลอรี่ก็ได้ เลือกเป็นภาพนิ่งก็ได้นะคะ แล้วก็กดลงไป แล้วก็ แล้วแต่นะคะว่าจะเลือกถ่ายใหม่หรือว่าเลือกในแกลเลอรี่ อันนี้จะเลือกในแกลเลอรี่ให้ดูก่อนนะคะ เลือก ก็จะมีวิดีโอขึ้นมาให้เรา วิดีโอที่สามารถ ใช้ได้นะคะ เป็นวิดีโอสั้นๆ ไม่ยาวมากนะคะ แล้วก็ เลือกวิดีโอมาสักวิดีโอหนึ่ง นะคะ ก็จะได้วิดีโอมา แล้วก็ทำการ แก้ไขได้นะคะ โดยการ ปิดเสียง แล้วก็ตัดนะคะ ว่าจะเอาความยาววิดีโอแค่ไหน แล้วก็กดบันทึกไปนะคะ เท่านี้ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ คนไหนถ้าอยากมีรูปโปรไฟล์เก็บรูปแบบของตัวเองนะคะ ก็ลองทำดู ลองเปลี่ยนดูนะคะ เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของเราเอง ก็ถ้าเกิดยังไม่เข้าใจยังงงๆอยู่ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้นะคะ แล้วจะมาอธิบายให้ฟังอย่างละเอียด สำหรับคลิปหน้าถ้ามีเทคนิคอะไรเก๋ๆ หรือว่าแอปพลิเคชันอะไรน่าใช้ก็จะมารีวิวกันให้ดูกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับการกดติดตาม ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ